สวัสดีครับผมโยแค่คุณจะเล่นไมค์ครับแน่เราใช้ Lucky Block หรอก
อ้าว แล้วมึงหายไปไหนอะแล้วแล้ว Lucky Block อะ
Lucky Block อยู่อีกเวอร์ชันหนึ่ง
โอเคก่อนที่เราจะเริ่มเปิด Lucky Block กันเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายตัวที่เราสู้ก่อนเนาะซึ่งตัวที่เราจะสู้เนี่ยคือตัวชื่อว่า อันเลทุกคนซึ่งจะเป็น monster ในเวอร์ชั่นใหม่ใน Minecraft ทุกคนโอเคซึ่งตัวนี้ถามว่าเราสามารถเจอมันที่ไหนได้บ้างคือสามารถเจอที่นี่นะครับทุกคนนี่นะผมมาเจอที่นี่พอดีเลยก็คือคุกมั้ง
เอ้ยไม่ใช่มึงเสกเหรอ
ไม่ใช่ผมไปอ่านในเว็บมาเขาบอกว่าเราสามารถเจอได้ที่คุกคุกที่นี่กับที่แมนชั่นนั่นทุกคนก็คือรังโจรซึ่งหน้าเว็บเนี่ยเขาบอกว่าตัวอันเลเนี่ยจะมีช่องเก็บของได้แค่ช่องเดียวทุกคนก็คือว่าไม่สามารถเก็บของได้หลายช่องกันเองเนาะอ่ะอย่างเช่นผมให้ดีมันถือก็จะไม่สามารถมาถืออย่างอื่นได้เลยเห็นไหมเห็นไหมไม่ได้เลยแล้วก็เขาบอกไว้ด้วยนะบอยว่าถ้าสมมติเนี่ยเราให้ของมันเนี่ยเราจะไม่สามารถโจมตีมันได้เห็นไหมบอยเห็นไหม
มึงเสก อืม
เออแต่ว่าตัวที่เราไม่ได้ให้ของเนี่ยคือว่าสามารถฆ่าได้เลยเห็นปะนี่เออนั่นแหละ
โอ้โหไปฆ่าทำไมวะ
เออ ซึ่งก็ถามว่าตัวนี้มีประโยชน์ยังไงเนี่ย มันมีประโยชน์ยังไงวะกูอยากรู้
มันแล้วมึงจะเอาของคืนยังไง
ก็วิธีการเอาของคืนก็คือก็ไปคลิกที่มันอีกทีนึงเห็นไหมมันจะได้ของละคืนมา
อ๋อเราด่าด่ามันดิ
อ่ะให้ดาบได้ไหมเฮ้ยถือดาบแล้วเป็นไงเฮ้ยโคตรเท่อะ
ไอเราเราไปตีมึงเราไปตีมอนดิ
เออได้ได้อ่ะถ้าสมมติเราโดนแมงมุมตีล่ะเราตีแมงมุมแล้วเฮ้ยช่วยกูด้วยเฮ้ยอันเล่อันเล่กูโดนตีไอ้อันเล่มันก็ดาบมันตีมันตีสิวะมึงเอาดาบมาได้เลยโอ้โห
เดินหนีไม่เดินหนี
ทุกคนครับตอบกูทีตัวนี้เป็นประโยชน์ยังไงอ้าวแล้วโจรแม่งเกิดแล้วพอ game mode ศูนย์โอ๊ย อ่ะมาแล้วกลับมาในเกม Lucky Block กันแล้วมาเรามาเปิด Lucky Block กันดีกว่าซึ่งวันนี้นะครับกูลืมเตรียมชื่อ Lucky Block ค่าเลยแล้วรับสักอย่างกูลืมเตรียมเลยเออกับ Lucky Block Mumie ทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มาสู้กับอาเลที่เราเสนอมาเมื่อกี้เนาะซึ่งผมลืมบอกอย่างหนึ่งว่าตัวอาเลเนี่ยมันมีช่องเก็บของช่องเดียวใช่ไหมบอยแต่ว่าเราสามารถบอกแบบทั้งที่เราให้แบบหกสิบสี่อันได้เข้าใจไหมก็คือว่าสามารถเก็บได้หกสิบสี่ หกสิบสี่ชิ้นน่ะแต่ว่าสามารถเก็บได้แค่ช่องเดียวเข้าใจไหมแล้วพอเราให้ของมันถือเนี่ยมันจะสามารถตามมาได้ตลอดเลยตอนที่ไปอ่านมาเนี่ยเห็นเขาบอกว่าตามได้ประมาณพันบล็อกมั้ง
มึงวางเลย
อ่ะวางแล้ว
ทำไมมึงวางแล้วมันเป็นแบบวางเป็นกล่องเดียว
ฮะ
กูขอเปิดกล่องกูแล้วเปิดกล่องมึงไป
อะไร อะไรเอามา
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มึง ก็ผมแยกมาช่วยเอามาบอยไปเอาไว้กล่องของมึงเลยไอ้
เรียบร้อยกูเปิดแล้วมึงเอากล่องนั้นไปเลย
กล่องนั้นอะไรนี่ของมึงมาเปิด
กู เออไม่เอาเปิดไปทีกูเปิดกูไปแล้วไม่เอาไม่เปิดเปิดไปเลย
มาเปิด มาเปิดเปิดอ่ะเห็นไหมอ่ะผมเอานะของกูนะมึงให้กูเอง
เออเอาไปเลยไปเลยเอาไปเลย
เย้ทุกคนบอกอ้าว
ซูบาโรมิโนโช
แม่งทำอะไรไม่ได้เลยอุ้ยอะไรอ่ะทำไมของดีจังเลยอ่ะอ้าย
อุ้ย
โอ้ยเออบอยลืมถามบอยเลยมึงว่าไอตัวอเลเนี่ยมึงว่ามีประโยชน์ไหมสำหรับมึงอ่ะ
ว่า มีประโยชน์ดิกูว่าเวลากูไปฟาร์มของนะกูมีหลายๆตัวกูว่าโยนไม้ให้มันอะ
ว้ายโยนหมายเพื่ออะไรเนี่ยมึงชอบเก็บของแล้วก็เป็นกระเป๋าโดเรมอนอยู่แล้วอ่ะฮะ
แล้วถ้าของมึงของมึงเต็มอะ
โอ้โหแต่ว่าที่ของนี้ไม่จำเป็นสิเอ้าอันนี้มันว่างเหรอวะเออว่ะว่างนี่ว่ะไอ้ตัวแม่มดป่าไป
เฮ้ยแต่มันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรเลยเว้ย
ฮะไม่มีอะไร
ไอ้ลักสีสีฟ้ากูเปิดมาสี่ห้ากล่องแล้วเนี่ย
อ้าวเอาก็มีนี่หว่าเอออะเสี่ยงโชคเอาเออไม่มีจริงด้วยเสี่ยงโชคแล้วไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวใช่เดี๋ยวอันนั้นที่เราเปิดแล้วมันไม่มีอะไรวะ
ฮะ อ้าวนี่ก็มีเนี่ยบอย
เนี่ยอะไรวะ
เนี่ยก็ดอกมานี่ไงอ่ะพีเอ็กมาว้ายอันนี้อะไรอะ
เออ
ฮะ
แล้วส่วนมากมันไม่มีอะไรป่ะวะ
อ๋อนี่บ่อน้ำเออน่าใช่เพราะว่าเสี่ยงโชคแต่ไม่ผิดมันไม่ค่อยมีนี่หว่าใช่หรอวะเนี่ยมันมัน drop แล้วมันไม่ได้เลยเนี่ย อ่ะเอาโยนไปเลยกู
เราลงเลยเราลงไม่ครบวะ
ครบแล้วตอนนี้มันกินเนื้ออะไรเนื้อดิบเหรอ อ่ะต่อไปโอ้ย
กูกินเนื้อกูกินเนื้อทุกอย่างที่กูกินได้
โอเคกินเนื้อกูไม่ได้
ไม่เอาไม่เอาไม่กินเนื้อควาย
โอ้ย ทำไมผมเล็กจังเลยวะทุกคน
โง่
ว้ายโอ้โหกูนี่พี่เราจะมาเจอระเบิดอีกบอยอย่าแกล้งกันดิโอ้โหตลกเลยเหรอ
มึงตลกเหรอ
มาต่อไปว่างว่างว่างเออเออมึงมาให้หมด
เออว่างก็ไปหาอะไรทำนะ
เอออันนี้ไม่มีอะไรเลยเออเฮ้ยหรือมันมันหรือมันเราลงผิดจริงวะไม่ใช่เฮ้ยนี่ได้ดาบมาแล้ว damage เจ็ดสิบเอ็ด pickaxe damage ห้าหุยแมวย่า อ้าวไม่ตายอ่ะ ทำไมไม่ตายอ่ะ
ก็คนกากมาฆ่าคนเก่งไม่ตายถูกแล้วปะ
อ้าย โอ้โห ดาบมัมมี่ทำไมดาบมัมมี่โหดจังเลยวะ มามัมมี่บ้างเฮ้ยได้รองเท้ามัมมี่มาเลยทุกคนอ๋ออ๋อลืมไปกูไม่ใส่ไม่ได้กูใส่รองเท้าโซ่อยู่
อ่ะสบาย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 
อันนี้หัวมัมมี่เฮ้ยบอดูหัวกูดิตาสีแดงไอตาสีแดงที่เราโตมันชื่อว่าอะไรนะ
ซาสึเกะ
เออเอออ่ะกูใช้พลังคือสีแดงแล้วจื้อติ้งตาย
ปัญญาอ่อนชิบหาย
เอา แล้วมึงยังพูดสาสเกเลยอะไรของมึงเนี่ยอันนี้ helmet ทุกคนอ่ะโอ้โหใส่แล้วโคตรกากเลยมัมมี่ตาแดงกูยังดีกว่าเยอะเลย อันนี้เสื้อเกราะสีฟ้าที่บอยใส่อ๋อไอบอยมึงใส่ชุดขนแกะสีฟ้าเหรอใช่ไหม
อย่า
เอ๊ะเหมือนกันใช่ไหมอ๋อแต่มึงเป็น enchant โอเคอ่ะเสี่ยงโชคอันนี้มันทำอะไรแล้ววะผมจำไม่ได้ fake mummy block เออแม่ง fake จริงโอเค
เฟกเฟกเหมือนมึงไง
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้วมันเสี่ยงโชคมันไม่ได้เดี๋ยวกูอยากรู้ว่าทำบ่อน้ำมาทำไมเนี่ยนี่ lucky block อ๋อนี่ไงอ๋อก็คือว่าเราเหยียบเราไม่ได้คือต้องเปิดแล้วกูเสี่ยงโชคได้แล้ววะเนี่ย ฮะ อ๋อได้เพชรมาโอ้โหแต่ละอย่างอันนี้กูต้องขุดกูไม่เสี่ยงละ
มาดิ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 
โอ้ย อ้ายอ่ะได้อะไรอ้ายโอ้ได้เพชรมาอีกแล้วมาลองบวกดู เมื่อกี้ผมให้กล่องลบร้อยบอยไปมันแล้วมันได้ของดีอ่ะเออว่ะถ้ากล่องบวกมันจะเป็นกล่องลบเออว่ะไม่แน่อ่ะใช่ไหม
มั่ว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 
อ๋อไม่ใช่ อันนี้เป็นอะไรอ่ะก็เป็นดาบ damage สามสอง
คนคนมั่วก็คือคนมั่วอย่างคำ
กล่องบวกถามว่าต่างจากกล่องธรรมดาไหมเอาจริงนะไม่ต่างเลย
เฮ้ยมึงเอ้ยใช่บล็อกบล็อกนี้สวยยังวะ
ทำไมไอ้กล่องสีฟ้าไม่ได้เลยวะกูจะจะพูดกี่แล้วไอ้แร่นี่ก็ค้าไม่ได้เนี่ยแร่พวกเนี้ยค้าไม่ได้เหรอบอยล้อเหรออันนี้เป็นยา
ฮะตายไม่ได้
โอเคเก็บไว้ก่อนไม่รู้ทำอะไรได้ อันนี้ห้าห้าห้าว้ายโอ้ว้าแล้วก็ระเบิดอันนี้ยาบอยเขาบอกว่าของขวัญอ่ะของขวัญ อ่ะเป็นไรอ๋อติดพิษ <laughs> แล้วบอกของขวัญทำไมวะเอาจริงนะมันกูว่าเปิด lucky block มัมมี่เลยอันนี้ดีกว่าทุกคนเพราะแบบไอ้กล่องสีฟ้าเนี่ยไม่มีอะไรเลยโอ้ย อ่ะผมบวกกล่องมัมมี่บ้างห้ากล่อง มาหกสิบ
มันไม่มีอะไรเหมือนมึงเลยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยกล่องกู มากล่องบวกทาน เออ เออกางเกงหุ้ยอันนี้กางเกงขนแกะใส่แล้ว enchant เอ้ยไม่ใช่ enchant มัน enchant อยู่แล้ว อันนี้เป็นยาของขวัญที่ติดพิษ มันจะติดพิษเล็กหนา โอ้โหมันจะไม่มีระเบิดเลยเหรอวะ
มึง ปิดพี่นะมึงเป็นคนปาใส่กูดูกูถีบเลย
ว้าย มันไม่มีระเบิดโอ้โหปุ๊บระเบิดมาปั๊บเลยอ่ะเออเพชรทอง <laughs> ให้มาเยอะที่ผาย อันนี้อะไรวะ
ให้มาทำไมเดียววะ
อันนี้เป็น helmet อ่า ก็ก็ไม่ต่างจากสีดำเลยเฮ้ย อันนี้มันเป็นที่หาของใช่ไหมอ่ะ อ๋อนี่ไงเขาวงกตแล้วมันมีอะไรวะผมจำไม่ได้เอ้า
ของกูของกูเดี๋ยวเดี๋ยวของกู
หรือหรือมันเป็นพีระมิดวะอ๋อมันคือพีระมิดไม่ใช่เขาวงกตอ๋อถ้าใช่มันจะมีของพวกมันไม่ใช่ไหมอ๋อนี่ไงอ๋อ
ของกู
metal คือแร่
ทำไมกูไม่คุ้นกับปราสาทเลยเหรอวะ
ใช่หรอ
ของกูกูกู
อันนี้เป็นหมวกกูว่าไม่ใช่แล้ว
กูกู
เฮ้ยหมวกใส่แล้วดีกว่าโอเค
กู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 
อันนี้รองเท้าของกูนี่หว่าไอ้บอย
กูกูกู กูกูกู
อันนี้อะไรอ่ะ
กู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 
อันนี้เป็นเสื้อโอเคเสื้อ enchant อ๋อก็คือว่าเป็นธีมชาวนาอ๋อมาไหนรอแรกนี่คาดูสิ ฮะ มึงคาด้วยบล็อกเลยนะแต่มึงทำอะไรไม่ได้เลย อันนี้ล่ะเออสรุปเก็บมาตั้งนานทำอะไรไม่ได้เลย
กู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  กูกู
โอ้ยกูจะบ้าตายมาต่อไปเสี่ยงโชคอ๋อ บอยกูว่าจะแล้วมาถึงกูโยนแล้วมันไม่เสี่ยงโชคกูว่ากูโดนด่าโง่เลยมึงมาหาก่อนบอย
มันต้องเหยียบ
ก็ใช่ไงมันคือแผ่นหินไง กู
ใช่ไงก็กูรู้ไง
กูลืมก็กูเพิ่งนึกได้ กูเพิ่งมองดีกูลืมแล้วถ้าแผ่นหินมันโยนแล้วมันจะไม่ได้อะไรโอ้ยตายตาย
จัดเง่าจัดเง่าเง่า
อันนี้ไม่เอามันไม่ enchant เราน่าจะใส่กล่องนี่แหละ ไอ้พวกนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้เลยมาต่อไปว้ายติดในน้ำเฮ้ยจะมาเปิดแกล้งมันแต่กูติดน้ำเองเนี่ย หูอันนี้เป็นมาม่าจะไม่ผิดมันกินได้อ๋อเสื้อเกราะเออจำผิดจำผิดเฮ้ยแต่มันใส่แล้วมันเกราะไม่ทองแต่มันเลือดเยอะกว่าทุกคนเอาไงดีวะ อ๋อ อันนี้มันสามร้อยแต่นี่มันใส่แล้วมันเกราะทองเต็มอ่ะแต่นี่มันใส่แล้วมันได้หัวใจ
เอ้ยพูดอะไรอ่ะ
งั้นผมเอาหัวใจดีกว่าอุ้ยกูจะโดนด่าไหมเนี่ย ผมไม่รู้จะเลือกอะไรดีไงโอ้ยมันลังเลมันดีทั้งสองอย่างเลยอะแต่แบบนะไม่รู้จะเลือกไหนว้ายว้ายอันนี้ก่อนเหรอ อันนี้เป็นกางเกงหุ้ยอันนี้เกงสารกอทองเยอะกว่าโอเคเอานี้แหละอันนี้เป็นอุปกรณ์มัมมี่ damage โอ้ไอบอย ไอไอที่มึงได้ damage เยอะนี่คือของมัมมี่ใช่ไหมใช่ปะ
ไม่ใช่
อันไหนถือดิว้ายเอาไหนบอกไปไปหาบอลแล้วอ่ะ
ไม่บอก
อุ้ยอันนี้มัมมี่ตีเราตายโอเคไม่
ไม่บินแล้ว
drop ของ เฮ้ยอันนี้มันดาบ damage ร้อยห้าสิบอันนี้ดาบอีกแล้ว ว้ายเดี๋ยว damage ร้อยเดียวมาห้ากล่องสุดท้าย จะได้หมดสักทีอันนี้อะไรเนี่ย fake บ๊อบ อะไรเนี่ยอันนี้ดาบเป็น charge damage อ่ะห้าสิบมาก็เดี๋ยวเราสู้บอสดีกว่าไปกันเลย
โอเคครับตอนนี้จัดของพร้อมสู้บอสเสร็จแล้วใช่เรื่องกดไลค์ใครช่องผมอยู่ใต้ description bye
บอยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเลือดกูไม่เต็มอ่ะมันมีโอ้ยหูน่ารักจังเลยอ่ะอ่ะมามาผมลองกินเอ้ยกูลืม spawn แป๊บนึง
เฮ้ยมึงกินแอปเปิลกูเลยมึงกินแอปเปิลกูกินไปเลยมึงกินไปเลยเดี๋ยวมึงเอาไว้สู้กูตอนสู้
ไม่เอาเดี๋ยวผมลองกินนี้ก่อนอันนี้คืออะไรวะ
เฮ้ย
อ๋อกินแล้วบินได้อ่า
จะกินไหม
อ่ากินแล้ว เอออ่ะมาพร้อมยัง
มึงอย่าเนียนมึงอย่าเนียนมึง
เออก็ก็กูกินแล้ว
มึงมึงอย่าเนียนไอ้ตี
มา ถ้าบอกเราไปสู้กับบอสกันเลยมาไหนบอสอ่ะเอาเร็วอันเร็วจะโหดสักแค่ไหนอันเลมาไหนเอามึงมองหน้าหาเรื่องกูเหรอฮะยังไง บอยเอาบอยอยู่ไหนวะ
บอยบอยอยู่นี่
อ่ะบอยกูล่ามให้แล้วเฮ้ย บอยมันบินมาเอา
โอ้โหไม่เข้าเลยมึงปรับเลือดเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โห นี่เหรอตัวน่ารักน่ารักที่โคตรแรง
มึงปรับมึงปรับเลือดมึงปรับเลือดเท่าไหร่อ่ะ
เอ่อสิบล้าน
เออได้มึงเท่าไหร่
เฮ้ยเข้าอยู่บอยนี่ไงโอ้ยกูบินไม่ได้แล้วโอ้ยแต่กูโดนมันตีลอยเฮ้ยดาบกูเข้านะนี่ใช่ไหม โอ้โอ้ไอ้
วันนี้ยังอีกยาวไกล
อ่ะกูจนมุมแล้วตีมันตีมันเออ
เออ
โอ้โหตีแล้วลอยชาได้ตายวะเนี่ยไอ้เอาจริงแล้วได้บอยตีไปเข้าเลยทุกคน
มึงก็ตีไม่เข้าตีมึงเข้าพอกูอ่ะ ไม่ต้องพูดดาบก็ดาบพอ
โอ้ ย
damage พอกูอ่ะกูแค่ห้าสิบ
โอ้โหดูมันตีกูตีกูรัวมากเลย อ่ะบอกอันนี้บอยตีอยู่ทุกคน อ๋อเข้าอยู่เข้าอยู่ อ่ะเอาดาบกูไปตีไปอ่ะรอดาบรอดาบกูตีดิอ่ะตีเข้าไหม
ไม่ต่างจากกูเลย
เอออ่ะพอพอไอ้ไอ้บอยกูออกไม่ได้ กูเดินไม่ได้
เพราะว่าทำคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องอะไร ติดอยู่ตรงนั้นเลยมึงอ่ะ
อันอันนี้กูเดินไม่ได้จริงจังอ่ะเออว่ะแล้วกูไม่ตีมันออกวะแล้วกูตีมันเออโอ้ยกูออกไม่ได้อ๋อได้แล้วอ่ะพอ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 
โง่โง่จริงเชียว
กูลืมตีมันออกอ่ะถือว่าเราแพ้ทุกคนโอ้ย บอสแม่งอันเลโหที่หายเลยมาตอนเป็นศึกของเราเอางี้ผมปล่อยให้บอสมันตี damage พันหนึ่งต่อครั้งนะเว้ยแต่คือมันยังตีเราไม่ตายเลยซึ่งหมายความว่าไงดาบเราก็ตีกันไม่ตายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องถอดเกราะทีละชิ้นนะครับเอาคนเอาอย่างนี้ดีกว่าอ่ะ เริ่มจากหัวเลยบอยถอดเลย มาพร้อมยัง
ไม่
เร็วเร็ว
มึงมึงเลือกตลอดเลยกูเลือกบ้างกูหลอดรองเท้า
อ่ะงั้นเอาอย่างงี้งั้นงั้นเป่ายิงฉุบว่าใครจะได้ถอดอะไรมา
ได้
พร้อมนะ
มา
กันไก่
ไง
เอ้ยใจตรงกัน มา
หนึ่งสอง
คอส
กระดาษ
โอ้ยรองเท้าทำไมอ่ะ ถอดแล้วมาพร้อมยัง
มา
มาเลย มึงเมื่อกี้ทำไมอ้าว
อะไรอะไรอะไร
เอาก็ไม่ตายอ่ะมาต่อต่อ
มา
หนึ่งสอง กันไกล
ฮอต กางเกง
มาถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลย
มา
อ้าว อ้าวเอาไม่ตายมา อ้าวกูอยากกูกูอุตส่าห์หยุดพักอ่ะผมตีบอยล่ะ
ให้ตายเลยตีแต่ก็ไม่ตาย
อ้าวเพราะอะไรอ่ะ
แค่สองชิ้นนี้ก็กอดทองเต็มตัวแล้ว
อ้าว
กู
ไหน
กูจะเอาเรากูจะละโย่
โอ้โห เออแม่งจริงด้วยกดท้องเต็มตัวสมมติอะไรไม่ถอดหมวกพอมาถอดหมวกนั่นเองกูว่าแล้วอ่ะไหนบอยมึงลองอ่ะแป๊บนึงนะอ่ะไหนมึงลองไหนมึงลองตีกูมาดิถ้าเหลือแค่เสื้อ ก็ไม่ตายอยู่ๆแป๊บนึงอ่ะถ้าหมวกล่ะ อ๋อหมวกคือกากสุดเว้ยบอยหมวกไม่ได้ช่วยเลยคือเสื้อหัวสุดอ๋อ
ก็รองเท้ากับหมวกก็ถอดเพราะต้องเหมือนเหมือนกันน่ะ
อ๋อ โอเคครับโอ้โหวันนี้กูแพ้แพ้พอไปสู้บอสแพ้โอ้ย
โอ้ย อุ้ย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 กากากาอุ้ยกากา
โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับกูก็แพ้สองอย่างเลย
กากาก็แต่คิดที่เราชอบเลยกันนะชอบเลยที่มันจะกินหนับไป